การใช้งานถ้าเกิดว่าเรากดกุญแจเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะไม่มีเสียงนะฮะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะไฟเลี้ยว ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเรากดกุญแจนะครับผม ครับผม อันนี้เป็นไฟขอทางนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้
นอกจากจะมารู้แล้วอ่ะเพราะว่าจุดประสงค์ของผมก็คือจะมาแค่หลินซาน ขึ้นรถ แค่วันหนึ่งผมเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มาเลยออกไปที่หลินซาน ร้านอาหารแบบนี้ก็คือจะบอกว่าสะดวกที่สุดแล้วนะถ้าใครที่แบบไม่รู้จะกินอะไรอ่ะก็เข้าไปชี้ลูกนะเนี่ยเดินมาฝั่งนี้มีเยอะอยู่ เฮ้ยเดินผ่านร้านนี้มีต้มปลาด้วยอ่ะต้มปลาผักกาดดองปะเนี่ย เพราะว่าล่าสุดที่กินก็คือกินที่เถิงกวนใช่ไหมร้านที่ผมพาไปถ่ายรีวิวไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นไหม
โอเค ก็ ทำการเปลี่ยนหลอดไฟออกเรียบร้อยนะฮะ เป็น เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวนะครับผม คู่หน้ากับคู่หลังนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นหลอดเดิม การใช้งานถ้าเกิดว่าเรากดกุญแจเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะไม่มีเสียงนะฮะ เดี๋ยวมาดูไฟท้ายครับผม ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะไฟเลี้ยว ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเรากดกุญแจนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะเปิด กุญแจนะครับผม อันนี้คือเปิดกุญแจนะฮะ รอบแรกก็จะติดแบบนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเปิด ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย ติดแบบนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไฟเลี้ยวขวาก็เปิดได้ปกตินะฮะ ก็ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม อันนี้เป็นไฟขอทางนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูไฟท้ายนะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้หลอดไฟแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะฮะ เพียงแค่เปลี่ยนหลอดไฟอย่างเดียวนะครับผม ไม่ต้องตัดต่ออะไรใดๆเลยนะฮะ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ